สวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าครับผม มาวาวลงครับ เออแกงเล็กหน่อยกันนะ ครับเออเออเออลักวาวลักวาว ลักวาวครับนี่คนลักวาว โอ้นี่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 เห็นกับตาเลยนี่ไล่เสียกลงนี่ ลักวาวครับคนลักวาว <laughs> ผมไม่เห็นหยังครับ
มาไล่เสือกวาวลงครับ
โอ้มาไล่เสียกวาวลงซอย
ครับ
โอ้ยว่ามันคนลักวาวเว้ย มาไล่เสียกวาวลงซอยพะนะ เอาครับพี่น้องบุญครับวาวจุฬาครับ เอาไล่ไปครับ ครับ ครับมีน้องๆมาซอยครับ ไล่เสียกวาวลงซอยครับผม ว่าวจุฬาเมตรห้าสิบครับ ส่งอย่างหนักหัวจังน้อยครับพี่น้องครับเอียงเทะเลเทะเล แต่ว่าก็ว่าเอียงหลายนะครับเอียงนิดเดียวครับ หนักหัวน้อยหนึ่ง ปรับหัวลงอีกน้อยหนึ่งพอดีเลย เสียเสียกดังวิ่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 งเลยเนาะ ครับวาว ขึ้นสั้นครับ วาวตัวนี้ที่แรก ที่แรกกันบ่ฟันนะครับ ขายลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าว่าเอาไปเรียนแล้วมันเรียนบ่ขึ้นบ่นะ ผมก็เลยเอามาแก่ใหม่ เอาบักกับออกแล้วก็เป็นสนุมัดเอาครับ สนุมัดกับใบโอกกลางครับ เอาบักกับออกแล้วก็ ดัด ดัดปีก ดัดปีกไม้อีกแล้วก็ ดัดโอกกลางให้มันตรงครับ ทำนี่ครับขึ้นเลยครับผม ระวังกอไฟเด้อล่ะนั่นกอไฟ นี่เบา ดึงแห้งบ่
แห้ง
ไปจับให้เข้ามันได้ สาวมาสาวมา จับเลยบ่ ส่งหนักหัวครับผมส่งหนักหัว จับเลยวะเนาะ ผ่ากะสิขี้วะเนี่ย เทั้งผ่าสิขี้เทั้งถึงวาวะเนี่ยเสียได้วะ ครับพี่น้อง ฝีมือบ่ บ่คือดอกเบิ่งส่ง <laughs> ร่มรางบ่มีครับผม ร่มรางมิดซีรีเลย ได้บ่ <laughs> คืออยู่เด้อล่ะครับเป็นตาเอาได้อยู่ จึ๊บ ได้บ่
บ่ได้
นั่นเห็นว่าหนักหัวอีหลีโอ้หัว จังหวะลงมันบ่ มันบ่เริ่มลงสิเนาะมัน มันทิ่มหัวลงครับ ไปเบิ่งไกลๆครับ ปลดเข้าครับปลดเข้า นี่ครับสโน่สโน่เป็นขั้นหกร้อย ร้อยหกสิบเส้นสโน่อยากใหญ่ก็หัววาวอยู่ปรับสโน่ลงเหลืออยู่ขั้นร้อยห้าสิบเส้นก็ดีพอดีเลยครับ ครับผมมันส่งอย่างนักหัวเนาะ เอาปลดเข้าครับ เป็นไล่ธงชาตินะเอ้ยไล่ธงชาติเยอรมันนะครับผม
โคตรแน่น
ได้ปะ อยู่ไหมอยู่อะไรวะ เนี่ยใกล้ได้แล้วต้นเนาะ นี่ดิ นักหัวคือว่าแล้วมันสนุลอยขั้นลอยหกสิบเส้นเนาะ ที่แรกบ่ขึ้นครับวาวดวงนี้ครับ เฮ็ด เฮ็ดประกับใส่บ่ขึ้นครับ เราก็เลยดัด ดัดอกไหม ดัดอกให้มันตรงครับ เราก็ดึงปีกครับ ครับดึงปีกครับ ดึงปีกข้างหลังให้มันโง่มาข้างหลังครับเพราะว่าปีกค่อนข้างแข็งครับ ขึ้นครับซ้ำนี่ขึ้นครับผม นี่ครับวาว ครับผม พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับมียังได้ดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครับผมกับกับจ่องอ้ายด้าคืนถิ่นอีสานกดติดตามไปเลยครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่นะครับ กิริยาสาทางวาจาบริภาพกราบขอไปกับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ